ลูกน้อยดื่มนมลำบาก มีอาการสำลักหรือท้องอืดบ่อยๆ หรือไม่ ปัญหาเหล่านี้อาจเกิดจากจุกนมที่ไม่เหมาะสม ขอแนะนำจุกนมนุ่มซิลิโคนกันสำลักจากปั๊พปุ ผลิตจากยางซิลิโคนเกรดญี่ปุ่นคุณภาพสูงจุกนุ่มดูดสบายเหมือนการดูดจากอกแม่ ตัวจุกมีวาล์วพิเศษช่วยให้ระบบการหมุนเวียนอากาศภายในขวดนมได้ดีลดการสร้างสุญญากาศทำให้ลูกดื่มนมง่ายขึ้นลดอาการท้องอืดและอาการโคลิกให้ลูกน้อยดื่มนมได้อย่างธรรมชาติและปลอดภัย ข้อควรระวัง ล้างด้วยน้ำอุ่นผสมน้ำยาล้างจานอ่อนๆ และล้างด้วยน้ำสะอาดให้ทั่ว หลังจากล้างและแห้งสนิทแล้ว ควรเก็บในภาชนะที่สะอาดและแห้งมีฝาปิดมิดชิด ควรเก็บให้พ้นมือเด็ก เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ เปลี่ยนจุกนมทุก สองถึงสาม เดือน แม้จะไม่มีร่องรอยความเสียหาย แต่ควรเปลี่ยนตามระยะเวลา เพื่อสุขอนามัยที่ดี ครบครันด้วยคุณสมบัติที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยสั่งซื้อได้เลยที่นี่ ค้นพบสินค้าอื่นๆ อีกมากมายเพิ่มเติมได้ที่นี่หรือลิงก์ใต้ description ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเรา